ว่าการบวชนี้มีประโยชน์แก่ญาติพี่น้องพ่อแม่ พ่อแม่บางคนแข็งกระด้างหยาบคายไม่ค่อยเข้าวัดเข้าวาสักทีตั้งแต่ลูกยังไม่บวชพอลูกบวชแล้วก็เป็นห่วงลูกไปจังหันวันซ้อนไปเพลเป็นประจำไม่ไปก็ได้ฝากวันดีคืนดีก็ไป เหตุที่ไม่เคยใกล้ชิดวัดบัดนี้ได้ใกล้ชิดแล้วเพราะลูกได้บวช คือลูกนั้นดึงแก่ขึ้นสวรรค์ เมื่อเข้าวัดได้ทำบุญสุนทรทานได้สมาทานศีลได้ฟังเทศน์ครูบาอาจารย์เทศน์กอกหูเช้าเย็นบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์เป็นยังไง ในที่สุดก็ค่อยแจ่มแจ้งข่าวแจ่มแจ้งข่าวเมื่อเข้าใกล้ก็ฟังธรรมเมื่อฟังธรรมก็โยนิโสมนสิการใคร่ครวญไปตามหลังจากนั้น ก็เห็นจริงไปตามด้วยก็ประพฤติปฏิบัติตามได้รับประโยชน์ปิดประตูอบายไขประตูสวรรค์แต่ เรียกว่าดึงพ่อแม่ให้ขึ้นสู่สวรรค์ปิดประตูนรกให้พ่อให้แม่อานิสงส์มันยาวไกลเพราะเหตุแห่งลูกบวชนั่นเอง จึงดึงพ่อดึงแม่เข้าวัดคนโบราณอีสานบ้านเราเมื่อตอน ก่อนนู้นเขียนไว้ในคัมภีร์ใบลานเรื่องขุนถึงขุนเทืองกล่อมลูกนางนีกล่อมลูกนางอ่อนศรีกล่อมลูกเป็นคำกล่าวที่สะท้อนวรรณกรรมเรื่องราวในอดีตสอนใจคนโบราณในหวังเหลือเกินให้โลกให้เต่านี้ เป็นผู้ดึงขึ้นสู่สวรรค์นางนีนางอ่อนศรีกล่อมลูก ทำให้เราได้เห็นคุณค่าของการบวชอีกแบบหนึ่ง คนโบราณยังกล่อมลูกนอนเปลอย่างเช่นคำว่า นอนสลาลับตาแม่สิกอมคำเพงแม่นี่เอ้ยคำเพงแม่นี่เอ้ย แม่ไปให้สิเอาไข่มาหาแม่ไปหน้าสิเอาปลามาป้อนแม่เลี้ยงมอนเข้าพาสวนมอน เด้ออ่อนซ้อนมันลุกมันตื่นลูกน้อยให้งมไตกระบอง เสียงทมทมขี้เหี่ยวใส่แม่เลี้ยงลูกน้อยแม่นมันยากมันซา พ่ออยากพาลูกผัวไปบวชสร้างผนวดในศาสนา เจ้าใหญ่มาให้เจ้าไปไหว้ขันเป็นชายให้เจ้าไปบวชได้ยิ่งยวดในศีลในธรรม ได้จับนำคุณพ่อคุณแม่พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ คำกล่อมทั้งหมดนั้นเป็นเครื่องสะท้อนออกให้เห็นคุณค่าของการบวช แม่สอนลูกน้อยๆที่นอนอยู่ในเปลนอน ตาใสๆฟังเสียงแม่กล่อม ใส่สมองน้อยๆอายุ1 ขวบ2 ขวบ3 ขวบกำลังแจ่มใส แม่เล่าเรื่องความทุกข์ยากลำบากที่แม่เลี้ยงลูกมาด้วยความทุกข์ยาก ในสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าลูกน้อยไหง่อมแตกกระบองเสียงท่อมๆขี่เหนียวใส่แม่เลี้ยงลูกน้อยแม่นมันยากมันซ่าพ่ออยากป้าลูกผัวไปบวชต่างผนวดในศาสนา ตอนแรกลำพึงลำพันถึงความทุกข์ยากลำบากที่แม่เลี้ยงลูกมา อยากจะไปบวชอยากจะหนีจากลูกแต่ก็ไปไม่ได้เพราะคิดถึงลูกเหลือเกิน ในที่สุดแม่ก็เลยฝากความหวังต้องการอานิสงส์แห่งการบวชของลูกบอกว่า เจ้าใหญ่มาให้เจ้าไปบวชได้ยิ่งยวดในศีลในธรรมได้จำนำคุณพ่อคุณแม่พ่อได้แก่ดึงขึ้นสวรรค์ ต้องการคุณงามความดีจากลูกที่จะปิดกั้นประตูแห่งอบายนำพ่อแม่ขึ้นสู่